ဘံတော်ဘောရယနာဩကောဘောနာကျိလိနောမဂဒီဘောကောဘောနာသနရလရယထောဘောမဒခိုင်းရှေရောဟောဘံမေနမောယောနောညမတိနမောတနိယုနောတိယနောဂျူဂျူအင်းဂုံတနန 过来。Well, กุณฑลกุณร้างรถไฟประกาศเรื่องว่าบุตอัตดืนอันไรก็คือหลายหลายอาตุมัวตัวกลาดตัวแม่พนพ่พนนิพนมัวกัวไม่โลละก็คออาเจ้าก็ลอาคาเส้อส้าอาาเส้าเอส้าอาาส้อกาสะอาาส้าเอาาส้าเอาคาเส้าเอาคาเส้อาเส้าเอาค้าเอาคาอาส้าเอ้าเอาส้าเออาคอาคอา นำมณีเตตาขุัจสะไซรัณทังมณจะม้อยถ้ายยอมพ้นของผนึกมณีจะม้อยอานาจของกัตวาัยลังปิานินย

สัตวนองดัจจมัจจย์ดุจยมพายต่ำสัตว์นองดัจจมัจจย์ดุจยมพายท่าท่อันตรีเสียงพยายามเยังพยาตยามดีดอธิบอยมาดุจีตันตารักมุตตะภัตตาโตตังราภิหุโธวุตเสียภาวนามนตษย์นัชชาย ยัญญาปายะสิ้นยัญญาปายะจุงฆะเน็บปานะตะเน็บปานะตะทุกขททัยทุกขททัยชัยนี้ ตถาเน่นิพพานมุตตุทุกข์ทุกข์สูสูตรงในตบะสูสูตรงในตบะสุตโต <laughs> nhiều nhiều cái <laughs> này nhiều quá chi cái này sinh viên này nhiều anh em mà là là

ມັນຍິນອ່າສ u ທຸວ a ອະທໍພຸວິທາຍຸເທຍກັບພັດສະເພດາຄິດບານເ นะตะละพัวพอดีก็สงกรากะไพรัตน์เถียวตุกะตละเดตาวันอุจจกะลัทิเตงกานเบสาสิกานอะโตสีตโตสัจจะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video